เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านหมากแข้ง นำโดยพลโทดรอำนวยจุนโนนยาง ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านหมากแข้ง ร่วมกับโรงเรียนบ้านหมากแข้ง นำโดยผู้อำนวยการเจริญชัยบรรเลงลม ชมรมศิษย์เก่า รวมถึงอดีต ผู้บริหารและคณะครูร่วมกันจัดฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีโรงเรียนบ้านหมากแข้ง
เจ็ดสิบปีโรงเรียนบ้านหมากแข้งเพื่อเป็นสิริมงคลในการเปิดใช้อาคารหลวงพ่ออินถวายสันตุสโกอย่างเป็นทางการในวันนี้ทางพิธีกรจะได้กราบนิมนต์หลวงพ่อได้มอบโล่อนุโมทนาบุญให้กับคุณปรีชาคุณสันราชัยรัตน์พร้อมทั้งเจิมแผ่นทองและประกอบพิธีเปิดป้ายอาคารหลวงพ่ออินถวายสันตุสโกเป็นลำดับต่อไปขอกราบนมัสการมาด้วยความเคารพอย่างสูงครับอาคารของโรงเรียนตนเอง
โอ้ ไม่อยากจะอ่านแล้วเว้ย เพราะหลวงพ่อก็พูดหน่อยเดียวเองหรอก ราคามันต้องแพงนะ แต่เขาก็เขียนไว้ที่นี่นะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมพุทโธ
ก่อนนะครับ ทำร่วมกันทำบุญ
คุยกัน บอกให้เจ้าเอาของหลวงพ่อตะกร้าดีกว่า ของหลวงพ่อน่ะมีตะกร้าอยู่
ตานะครับ จากหลวงพ่อ อินทวาย
เมษายนนะครับเป็นวันครบเจ็ดสิบเก้าปีเต็มนะครับก็หมายว่าย่างเข้าปีที่แปดสิบนะครับ ปีหน้าหลวงพ่อจะแปดสิบปี